เข้าเซตกันค่ะมาม่าไป match กับตัวอื่นก็สวยหรู
ถูก ถูก ของมาม่าเนี่ยนะเสื้อจิตรลดาตัวนี้ถ้าเราไปใส่กับท่อนล่างเนี่ยนะเป็นผ้าไหมไทยเป็นกระโปรงหรือว่าเป็นผ้าถุงไทยเนี่ยนะคะเหมาะมากเลยแล้วเรามีผ้าถุงที่เป็นผ้าไหมนะสีดำเราก็ใส่กับเสื้อตัวนี้เพื่อไม่ให้แบบว่ามันเป็นเพนเกินไปแล้วก็ไม่ให้อึดอัดเกินไปคุณก็ใส่กับเสื้อตัวนี้
ค่ะ อือฮึ
หรือจะใส่กับผ้าไหมยาวที่เรามีอยู่สีใดๆก็ได้เพราะว่าพื้นเราเป็นสีดำนะคะแล้วก็จะใส่กับทั้งชุดสีดำแบบมาม่านะคะเป็นกระโปรงนะคะหรือจะใส่กับกางเกงเหมาะมากเลยเสื้อจิตรลดาเนี่ยที่ทำให้สวยนี่ยากที่สุดคือถ้าไม่ว่าตัวตัดเนี่ยไม่ได้
อืม
แต่ของมาม่าหนึ่งเดียวเลยนะคะคือไม่ว่าตัวตัดใส่สวยไม่ว่าอย่างน้องนางแบบเนาะรูปร่างเล็กกว่ามาเยอะนะอกประมาณสามสามสามสี่ประมาณนี้ใส่ออกมาไซส์เดียวกันก็พอดี
ค่ะ
มาประมาณสามเจ็ดสามแปดใส่ก็สวยอย่างนี้แต่ถ้าท่านมีรูปร่างที่ใหญ่ถึงสี่สิบห้าจะไปตัดตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องซื้อผ้าเท่าไหร่จะไปซื้อผ้าที่ไหนตอนนี้ผ้าดำที่ไหนก็ขาด
อะฮะ อือฮึ
สวยไม่สวยก็ขาดนะแต่มาได้ผ้าสวยมากๆแล้วก็ตัดเรียบร้อยเป็นไซส์สี่สิบห้าเนี่ยนะคะคือคนที่ใส่
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล หรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ยังใส่ได้
ค่ะ
ก็รับรองใส่ไปแล้วเปิดกล่องมานะถ้าว่ามานี่ยอดเยี่ยม
เชื่อไหมหม่าม้า
เสื้อสวยลายสวย
ดวงจันทร์ข้างหลังที่ว่าสวย
ค่ะ
ก็ยังไม่สู้ออร่าของคุณนายวรารัตน์ <laughs> นางแบบ
<laughs> พูดผิดแบบน้องนะแบบคือคือใส่แล้วออร่าทั้งคู่
น้องนางแบบเขาสวยแรง
จริงค่ะ
สวยมากเลยนางแบบเรา
คือคนสวยอ่ะเขาใส่สวยแล้วเราไม่สวยใส่ให้สวยนี่เหนือกว่านะ
ค่ะ เนาะ
เพราะเขาเกิดมาสวยอ่ะยังไงเขาก็ดีแล้วเราเกิดมาไม่สวยแต่เราใส่เสื้อผ้าแล้วเราสวย
ค่ะ อืม นี่
นะจริงๆค่ะ
คนงามเพราะแต่งเป็นเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชม
จริงค่ะคนงามเขาแต่งค่ะ
แต่น้องนางแบบก็เว้นเขาไว้เพราะเขาสวยอยู่แล้ว
ถูกค่ะคือเขาเขาทำอะไรก็สวยอยู่แล้วแต่ใส่เสื้อผ้าของมาม่ายิ่งสวยไปประกวดนี่ต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน
ค่ะ ก็ยิ่งสวย จริง อย่างละนิดหน่อย อุ๊ย คุณลูกค้า เอ็ม สาม แอล หก คุณผู้ชมจ๋า เอ็ม สาม แอล หก หมดแล้วหมดเลย ทุกตัวในวันนี้มีคุณท่านนี้คนเดียวที่ทำลูกไม้ออกมาเป็นโทนสีนี้นะคะ เป็นสีเทา เทาดำ มันก็จะเด่นด้วยที่เราเห็นลายชัดเจน คือนอกนั้นมันจะเป็นดำล้วนดำสนิทเนาะหม่าม้าเนาะ
ค่ะ
มีคุณท่านนี้
คือ
จะสวยอุ้ยสวยมากหม่าม้า
คือว่า นะคะเทาดำเนี่ยก็ยังอยู่ในโทนคือบางท่านเนี่ยบอกว่าเราต้องใส่ดำอยู่ตลอดแต่บางทีสมมติอย่างมาม่าจะไปเยี่ยมแม่จะไปเยี่ยมคุณพ่ออย่างเงี้ยซึ่งท่านก็แก่แล้วแล้วเราใส่ดำไปแกแกอาจจะแบบตกใจอะนะ
เรียบร้อยอยู่ ค่ะ อืม
เราก็เบรกสีก็ยังต้องคงความสวย
ค่ะ
คงความสง่าผู้ใหญ่เห็นเรายังเนี่ยนะคะแล้วทำลอนเนี่ยนะคะลอนของมาม่าเนี่ยด้านหน้านะคะ
หนูถือให้
ด้านข้างนะคะมาค่อยๆหมุนนะคะไม่ใช่ว่าเดินไม่ถนัดนะคะคือ
ค่ะ <chuckles> หมุนให้ดู
หมุนให้ดูนะ
จังหวะ นี่คือแพทเทิร์นที่ดีที่สุดของโลกหรือเปล่านะ
ค่ะ ในโลกเลยกล้าท้าทายจริงค่ะเดี๋ยวพูดแล้วเวอร์นะเต็ม
ใช่ไหมล่ะว่าเออค่ะ <chuckles>
มาโรงงานมาเย็บกระโปรงยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้หยุดนะทำส่งออกนะ
อือหือ
ช่องหรือว่าห้างแทบจะไม่มีกระโปรงขายแต่มาต้องเจียดมาให้ขายที่นี่นะเพราะว่าอยากให้ใส่เป็นชุดเนี่ยกว้างขนาดนี้นะคะ
อันนี้ของมามา ค่ะ นี่ อัดหน้า
เนี่ยนะคะเพราะว่าให้เห็นว่า คือเมื่อกี้ค่อยๆหมุนนะการเดินนะคะ
มามาช้าช้าช้าสิ
ค่ะไม่ต้องช้าๆเดี๋ยว
สุดกัน
เดี๋ยวเขาตอนนี้เราตอนนี้เรามีร่าเริงไม่ได้
อ่ะช้าช้าช้าเอาเอาไม่ได้ตอนนี้ล่าเริงไม่ได้ ให้ดูจังหวะไง
นะคะ ค่ะการเดินนะคะเนี่ยนะคะ
เอ อ
เนี่ยสวยงาม
สวย สวย เห็นไหมยังยังลีลาดอยู่ลีลาดนิดนึง
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะ ตัวนี้
อีกตัวหนึ่งหางปลา
ตัวนี้ไม่มีการตัดต่อ
ค่ะ
ใช้ฝีมือล้วนๆเลยนะคะ
โห
คือ ออกมาใส่เข้ามาแต่เดี๋ยวมาจะใส่จริงให้ดูนะคะ
แล้ว เดี๋ยวให้ดูทรงสวยมาก
เนี่ยทรงสวย
หางปลา
คือใส่เข้ามานะ ไม่ได้แบบว่าเป็นเอทื่อๆเป็นสอบเรียบๆต้องผ่าด้านหลังไม่ใช่พอใส่ตัวนี้ขึ้นมานะเฉิดฉายใช้ไรงดงามอย่างที่สุดเลยนะคะ
the best ค่ะ ฝากหมาม่าถือนิดนึงอันนี้หางปลาให้ดูลายเป็นดอกไม้
แล้วเวลา เวลาคุณใส่สมมติคุณจะใส่ตัวนี้กับเสื้อตัวนี้ก็ได้นะคะจะใส่กับเสื้อตัวลายใดๆได้หมด
ค่ะ ไปได้ทุกตัวเลย ค่ะ
ลูกไม้เนี่ยนะ
ซื้อสองตัว
ไม่จำเป็นต้องใส่แบบเข้ากันเดะนะคะ
ค่ะ
ยิ่งตักแตกต่างกันยิ่งสวยนะคะ
ส่วนของมาม่าหนูขออนุญาตนะมาม่าหนูขอเทียบตรงนี้เลยได้ไหม
ค่ะ ค่ะได้เลยเปิดสูงๆหน่อย
เออแน่แน่นั้นคุณพี่ซื้อไปสองตัวได้เลย
ค่ะ ค่ะแบบก็ต่างกัน
แต่ต่างกัน
นะพอเวลาเราใส่เราเดินเนี่ยนะคะตัวนี้เราเดินก็เฉิดฉายสง่างดงามนะคะ
ค่ะ จังหวะดี
นะคะ
คุณผู้ชมมาม้าท่านสูง
เดินค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มาม่าใส่ไซส์
ค่ะ
M หรือ S
กางเกงไอ้ช่วงล่างไซส์ M เพราะว่ามาเอวสามสิบสองนะคะแต่ถ้าเสื้อมาใส่ไซส์
M กระโปรง M สะโพก อืม
S มาเป็นคนช่วงล่างเล็กแต่พอเวลามาใส่ชุดของมาม่าขึ้นมาเหมือนกับมาตรฐานเลยเหมือนกับอกเอวสะโพกอะไรนางดูดู
ค่ะ จริงมันดูได้สัดส่วนมาม่าใช่
ดู ดูอ่อนช้อยหาดูดูอรชรอ่อนแอนแต่จริงๆนะเป็นท่อนสี่เหลี่ยมนี้นะคะดีไม่ดีข้างข้างบนแบนกว่าอีกนะคะ
มี สะโพก <laughs> ค่ะ
แต่มาต้องทำ pattern ยังไงใส่ให้คนที่รูปร่างแบบมาม่าแล้วสวย
อือหือ
ก่อนอื่นนะมาต้องใส่ให้ตัวมาเนี่ยดูสวยเพราะฉะนั้นมาศึกษาโดยตรงว่า คนหุ่นไม่สวยจะใส่ให้สวยอ่ะต้องทำ pattern ยังไงมาศึกษาโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ใส่เสื้อมาม่าชุดของมาม่าสง่าสวยทุกลายเลยค่ะ
ค่ะ ไซส์ M หนึ่งตัว
ตัวสุดท้ายนะคะค่ะ
ไซส์ L หกหรือเปล่า ไซส์ L ห้าแล้ว M หนึ่ง L ห้า
ค่ะ
ตัวนี้เลย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ น้องสีเทาของเรา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องเก็บนะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้ตัวนี้ปกสวย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มีกระดุม
นะคะแล้วสามารถเนี่ยนะคะไปใส่กับกางเกงดำกระโปรงดำกระโปรงขาวกระโปรงเทาใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยนะคะไปไปงานพิเศษพิเศษก็ได้ใส่ไปออกงานหรูหราก็ดีนะคะใส่เดินทางนะใส่ประชุมนะคะใส่ไปเจรจาการค้าเป็นหลักหมื่นล้านพันล้านก็ได้นะคะด้วยความที่เราใส่เสื้อมีเสน่ห์มีสง่าอย่างเงี้ยนะคะไปถึงไหนๆนะมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะคะ
นี่ไงแบบนางแบบเลย ค่ะ แล้วคุณผู้ชมดูนะ
ค่ะ
นางแบบเลือกมาเป็นงานคลุมมามาแล้วคลุมกับชุดข้างในสีขาว
ค่ะ
เหมือนเสื้อตัวนี้เป็นผ้าไหม
ถูก
เนาะ
ถูกต้องค่ะสามารถใส่ติดกระดุมอย่างมาม่าแล้วก็ใส่ผ้าไหมสมมติว่ากระโปรงตัวนี้เป็นผ้าถุงแทนนะสมมติเราเนที่ต่างว่าเป็นผ้าถุงก็ออกมาเป็นสง่าอย่างนี้เป็นชุดไทย
ค่ะ
ประยุกต์ที่ทันสมัยดูเรียบร้อยก็ยังดูอ่อนช้อยอยู่ด้วยค่ะนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมหนูขออนุญาตบอกโปรนิดนึง วันนี้เท่านั้น ซื้อครบ สี่พันห้าร้อย แปลว่าซื้อของหมาม่าสองตัว สองชิ้นเนี่ย ลดทันที สามร้อยห้าสิบ และถ้าใครจ่ายเลยนะคะ ลดอีกร้อยหนึ่งรวมเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ถ้า สี่ร้อยห้าสิบ บาทเสื้อชุดนี้ของมาม่าเนี่ยรวมกัน
ลด เหลือเท่าไหร่เอง
ประมาณ สี่พัน สี่พันห้า สี่พันหก ลดเสร็จเหลือ สี่พัน ต้นต้น
สี่พันหนึ่งบ้างนะ
สี่พัน ต้นต้น
ค่ะ
ตกแล้วตัวนึง สองพัน นิดเดียวเองต้องซื้อเลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ เอาตัวนี้มาตัวนี้ก่อนไหม
ขัดก็ได้นะคะเนี่ยเราใส่เข้ามาเนี่ยก็ดูดี
ก็ได้ค่ะ นี่
ค่ะ
มันได้นะ กระโปรงยืนพื้น มีทั้งสองแบบยังไงใส่แมทช์ง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเสื้อทรงจิตรลดาก็ของต้องมีเนาะหมาม้าตัวนี้สวยมากเลยอะ
ถูกค่ะ ค่ะ คือยังจิตได้ใจยังไงยังไงก็ต้องมีหนึ่งชิ้นนะคะเพราะว่าบางทีเราไปงาน
ค่ะ glitter
สำคัญสำคัญที่เขาเขาจะต้องให้เราแต่งตัวให้สุภาพเราใส่ตัวนี้แล้วจิตได้ใจของมาม่าเหนือเหนือชั้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเป็นผ้าลูกไม้
ต้องซูมได้ไหม ค่ะ
สองเนี่ยใส่แล้วไม่อึดอัดเลยนะสามนะมี
ค่ะ
glitter เราแทบจะไม่ต้องมีเครื่องประดับ
อืม ค่ะ
นะคะบางทีใส่แล้วต้องไปใส่สร้อยหรือว่าใส่เข็มกลัดอันนี้ไม่ต้องเลยสวยอย่างแน่นอน
อันนี้ไม่ต้องเลย สวยใสไลสดใสทั้งวัน
ถูกต้องถูกต้องค่ะสวยสดใสอรชรอ่อนแอนนะงามสง่ามีราศีทุกอย่างอยู่ในในเสื้อตัวนี้หมด
ออนแอน คนเดียวเลยนะคะ คุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นี่คือราคาจากมาม่าจริงๆ
ค่ะ
ไปตัดเองตัวละเป็นหมื่นค่ะ หนูบอกเลยนะคะ
ถูก ค่ะ
วันนี้ราคาเดียวเลย ยกเว้น Super Star Value ที่เป็นน้องคาเนชั่นและน้องทานตะวัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีซับในด้วย
สองชิ้นนี้ต้องมีแน่นอนเพราะว่าคุณใส่เป็นชีวิตประจำวันนะใส่สมมติหนึ่งร้อยวันหรือหนึ่งปีคุณใส่ไปเลย
ใช่ค่ะ อือหือ
รับรองไม่เสีย
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมจ๋าในระหว่างที่หม่าม้าไปเปลี่ยนเสื้อให้เปลี่ยนแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงหม่าม้าก็ออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปตัวถัดไปนางแบบใส่มาแล้ว เป็นงานแบบปกที่แบบใส่แทนสูทได้ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมของหม่าม้าปกกล้วยหอมที่แบบก็ถือว่าเป็นผู้ผลิต the best เหมือนกันไม่มีใครเขาเรียกว่าอะไรนะโค่นแชมป์ได้ลงว่าอย่างนั้นเถอะไม่มีใครโค่นแชมป์ได้ลงเลยสำหรับงานปกนี้สวยมากอันนี้ผ้าจะเป็น glitter เบาๆเหมือนกันนะคะแต่ปกมันจะเป็นแบบกล้วยหอมปกสูทนะคะแล้วก็แขนเนี่ยจะไม่ได้มีซับในโชว์ลายสวยมากเป็นลายใหม่ๆเหมือนกันเท่าที่หนูดู สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสวยจริงๆค่ะแล้วก็น้องนะคะนี่ตัวนี้ match มากับกระโปรงทรงหางปลาที่ไม่ใช่ตัวที่หม่าม้าใส่ตลอดละนะตัวนี้กระโปรง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เสื้อ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ อย่าลืมนะคะพี่ๆจ๋าซื้อสองชิ้นลดเลย สามร้อยห้าสิบ on top อีกลดไปเลย สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะกระโปรงตัวนี้ขายดีเพราะว่าหนูว่าใส่ได้เรื่อยๆเดี๋ยวมาม่าเปลี่ยนมาให้ดูมาม่าประชันไหมคะ
ประชัน
ค่ะพี่กับน้อง
สวย สวยแค่ไหนก็ประชันค่ะเพราะเราใส่ชุดแล้วเรามั่นใจ
เนาะนี่สวยเป๊ะเลยฝาแฝด
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าเผื่อว่าอยากจะใส่ให้สง่าแบบสุดๆนะไปถึงงานไหนที่ต้องแต่งดำนะอันดับหนึ่งต้องเป็นเรา
อือหือ
หน้าสวยไม่สวยไม่สำคัญใส่ชุดนี้แล้วหุ่นดีหุ่นสวยนะคะ
ค่ะ หืม
น้องเขาเนี่ยสง่ามีราศีเด็กๆใส่วัยรุ่นใส่
ค่ะ
ก็เหมาะนะคะ ผู้ใหญ่อย่างมาม่าใส่หุ่นเนี่ยนะคะ แบบอ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยนะคะ ใส่ก็สวยมีสง่านะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะใส่ชุดหนึ่งเนี่ยนะ ให้ดูมีสง่าราศีใส่ไปงานแล้วดูดีๆเลยนะ ดูไปถึงเนียบเลยนะคะ
ค่ะ
ชุดเนี่ยมาว่าตอบโจทย์นะคะ ปกเนี่ยนะคะ เป็นปกอมตะทั่วไปเวลาทำเนี่ยนะคะเขาจะทำคอไม่ได้โอบอย่างมาม่าเพราะฉะนั้นเวลาใส่คอกล้วยหอมบางคนนึกอุ้ยฉันเคยใส่แล้วไม่สวยไม่เอาดีกว่า
อืม
แต่เรามาดูว่ากล้วยหอมของมาม่าเนี่ยนะคะ
จ้ะ
คือเวลาใส่แล้วคอเนี่ยโอบนะคะ
ข้างล่างสวย ข้างหลังสวยเนาะหม่าม้าเนาะตั้งดีอะเออ
สวยมากเลยโอบนะคะ โอบแล้วก็ตั้งทำให้คอเราเนี่ยดูโลหงดูเรียวนะคะแล้วก็ทำให้ดูหน้าเล็ก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ แล้วทำให้ดูหุ่นเฉิดฉายสวยงาม แล้วทำให้เราเวลาใส่เข้ามา
อืม
เหมือนกับม้าเนี่ยร่างอรชรอ่อนแอนเลยเหมือนนางเงือกเลยนะคะ จริงๆเขาว่า
<laughs> Mermaid เหรอคะ
ค่ะ <laughs> พอใส่พอใส่เข้ามาแล้วเนี่ยถามว่าอึดอัดไหมเป็นเสื้อคัดหลวมอะ
ค่ะ
ไม่มีความอึดอัดเพราะยังหลวมอยู่ แต่เวลามัดทำทรงสวย
ดูทรงสวยเนาะ
แล้วเวลาเดินก้าวย่างนะคะ
นี่
นี่ไม่ใช่ไม่เรียบร้อยนะว่าค่ะ
นี่ ให้ดูกันว่า
นะ ค่ะเนี่ยเดิน
ก้าวขนาดเนี้ยไม่ติด
จ้ะ
ไม่ต้องเดินแบบคนญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆเดินไม่ต้อง นี่เดินตามปกติเลยค่ะ
นะคะเดินค่ะ แล้วทรงนี่นะสวยงามสง่าทั่วไปเขาจะทำทรงอย่างนี้นะถ้าไม่เอแบบอย่างนี้นะคะ ก็ต้องศอก
อืม
แต่ถ้าจะทำหางปลาอย่างนี้นะคะ คนที่เดินก็ต้องเดินอย่างนี้ถูกไหมคะเพราะว่าตรงนี้เขาจะแน่น
อาๆๆ ค่ะ
แต่มารู้จังหวะว่า ถ้าเผื่อไม่จะทำตรงนี้ต้องอยู่เหนือเข่า
อืม
เพราะว่าพออยู่เหนือเข่าเราจะก้าวแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเราไม่รู้จังหวะเราทำตรงนี้อยู่ตรงเข่านะก้าวไม่ออกก้าวไม่ได้
pattern ยากจังประสบการณ์ล้วน
ขึ้นรถไม่ได้ถูกต้องค่ะแล้วจะขึ้นรถนะคะ ต้องให้มาจับหน่อยเดี๋ยวล้ม <laughs> แล้วจะขึ้นรถ
ๆหม่าม้า <laughs> มาม้าจ๋า
เนี่ยนะจับเนี่ยขึ้นนะขึ้นนะคะ
นี่ เออ ค่ะ
เห็นอย่างเงี้ยนะคะอ่อนปวดเปีย <laughs> นะคะ
แต่เปลี่ยนชุดแต่เปลี่ยนชุดเร็วมากจ้ะหม่าม้าแป๊บๆจะแปดสิบแล้ว
จะแปดสิบอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะนะคะ เจ็ดสิบกว่า
<laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขหม่าม้ายังดูแบบหกสิบได้ไหม
ตัวเลขค่ะ
เออห้าสิบกว่า
ประมาณพูดดีพูดเพราะ
<giggles>
คือเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อายุเป็นแค่ตัวเลข แต่เราจะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยสวยกว่าตัวเลขนะคะ
อืม
แล้วก็ดูสดใสดูคล่องแคล่วว่องไวนะคะ คือของมาม่าใส่แล้วนอกจากจะสบายดูเชฟของมาม่าใส่คือเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกนะคะแล้วชายก็สวยอย่างนี้
ค่ะ
คือเสื้อกระโปรงของมาม่ามาว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเวลาใส่กระโปรงของมาม่าเนี่ยคุณจะก้าวยังไงก็ได้นะคะ แล้วคุณแต่เราคนเราคงไม่ได้ก้าวยาวขนาดนี้แต่มาเผื่อว่าสมมติว่าเราจะเดินคล่องแคล่วถ้าบางท่านที่ยังบริหารงานอยู่ก็ต้องสั่งงานเขาต้องเดินเร็วๆก็ยังสบาย เราอยากจะขึ้นรถนะคะนะคะ ขึ้นบันไดบางทีมีลิฟต์เราก็ไม่อยากขึ้นนะชั้นสองชั้นเราก็ขึ้นบันไดสบายๆอยู่นะคะ
นี่ทนไม่ได้ต้องหยิบปกกล้วยหอมมาม้ามาใส่เลยอะ
ใช่ คือใครเห็นก็อดไม่ไหวนะคิดดูว่าอย่างวัยรุ่นหรือวัยคนทำงานนะเขาซื้อเสื้อหมาม้าใส่นะเสื้อหมาม้าคนมองอู้ทำมาสี่สิบกว่าปีสงสัยไม่ได้ผู้ใหญ่ใส่ไม่ใช่
ค่ะ อือฮึ
ม้าขายคนที่ทำงานนะหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะ ขายผู้ใหญ่เนี่ย สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วหม่าม้าบอกหนูว่า
ค่ะ
ชุดโทนดำเนี่ย
ค่ะ
แต่งให้ดีนะ เลือกสวยๆ นี่แบบหรูมาก
รู้มาก แล้วก็เป็นสีอมตะจริงๆเมืองไทยเราอะเถอะนะ
สง่า
แต่ถ้าเมืองนอกนะ
ค่ะ เขาสีงานแต่งอะนะ
ทำไมถึงมาทำไม ทำไมถึงมาทำนะ
มันญี่ปุ่นอะ
ทำไมมาถึงทำกระโปรงเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง เมื่อว่าญี่ปุ่นเกาหลี สิงคโปร์นะ ไต้หวัน
ค่ะ
สั่งมาหมดนะคะ เพราะว่าเขาทำไม่ไหว เขาทำค่าแรงเขาแพง แล้วเขาไม่ได้สวยอย่างนี้ แล้วเวลาเขาใส่เนี่ยนะ ความเฉิดฉาย ความวาง เขาจะไม่ได้เป๊ะขนาดมามาจะรู้ว่าไซส์นี้ต้องวางขนาดไหนไซส์
อืมอืมอืมค่ะ ทรงนี้ออเดอร์เยอะมาก และตอนนี้ขายดีมากสำหรับกระโปรงตัวนี้จดรหัสเลยค่ะคุณผู้ชมตัวนี้เลย
เยอะสวยค่ะ อยากให้ซื้อค่ะอย่างน้อยสุดกระโปรงตัวนี้คุณสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่ดำ
ค่ะ
แล้วเราไปใส่กับเสื้อสีสีลายลายนะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะคือใส่เข้ามาแล้วสวยนะคะเปิดสูงๆเลยนะคะ <laughs> อยากโชว์
อือฮึ ค่ะขออนุญาตเลยละอุ๊ยอุ๊ยเขามีซับในแหมจะถกสูงสักหน่อยเขาซับในยาวอยู่แต่ผ้าเห็นอย่างเงี้ยเบา
ค่ะ ค่ะ ลายสวย
เบามาก
คือม้านำสีดำมาหลายแบบทั้งกระโปรงทั้งเสื้อนะ
ค่ะ
แต่ลายม้านี่นะคะ คือสวยสวยทุกตัว ไม่ใช่ว่าเอาลายเดียวแล้วทำทุกแบบไม่ใช่นะแต่ละแบบแต่ละตัวมันก็ทำลายสวยๆให้นะคะแล้วก็
อืม ค่ะ อืม สวยมากอุ้ยจังหวะดีมาก
วาง pattern นะคะ วางแบบเนี่ยนะคะคือแตกต่างกันไม่ว่าเสื้อหรือกระโปรงนะ
ค่ะ
กระโปรงมีสองตัวยังทำให้สองแบบเลยนะคะ
<laughs> ใช
เสื้อ่เนี่ยนะมีหลายตัวมันก็แต่ละแบบนะคะ ก็วางให้แตกต่างกัน เพื่อเวลาเราใส่ทุกๆวันเนี่ยนะภายในหนึ่งร้อยวันเราประชาชนธรรมดาหนึ่งร้อยวัน
อือฮึ
เราจะได้ไม่จำเจ
ค่ะ
รู้สึกสนุกสนานกับการใส่เสื้อดำแล้วก็รู้สึกไม่หมองซ้ำเมื่อเมื่อไหร่จะปลดทุกข์เมื่อไหร่จะไม่ต้องใส่ดำมีความรู้สึกโอ้โหใส่ดำแล้วสบายนะ มันทำให้เราสวยอะทำให้เราแบบว่าใส่แล้วเราดูดี มีความมั่นคงมั่นคงใช่ไหมคะ
ใช่ คือจริงๆสีดำเป็นสีมงคล
ค่ะ
โอเคกระโปรง
ค่ะ
มามา
ค่ะ ดูที่เอว
วัด
ดูที่เอวสะโพกไม่ต้องเกี่ยวเพราะสะโพกมาทำใหญ่เนี่ยเนี่ยนะใหญ่นะ
เดี๋ยวที่เอก ค่ะ อ่า ค่ะ
คือสามารถหมุนได้เลยนะ อันนี้มาใส่อยู่นะเนี่ย
ตัวที่หม่าม้าใส่คือตัวนี้นะคะรหัสนี้เลย
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบส่วนอีกตัวหนึ่งที่หม่าม้าใส่ก่อนหน้านี้เป็นแบบชายระบายระบายตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ หม่าม้าทำราคาผิดใช่ไหม
ตัวนี้ทำราคาผิดแต่ไม่เป็นไร
สองพัน
คือเขาจะปรับให้มาเพิ่มอีกสามร้อยมันไม่ต้องผิดมาผิด
คือตอนแรกอะ
มาอยากแบบว่าทำ
ไม่ใช่ทำราคา ทางเราอาจจะเขียนให้หม่าม้าผิดไปแหละมั้งเป็น สองพันสองร้อยเก้าสิบ จริงๆมันคือ สองพันห้าร้อย
ถูกค่ะ
แต่หม่าม้าบอกไหนๆเขียนมาแล้วไม่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรขอบคุณมากเลยค่ะหม่าม้า
ถูกถูกถูกต้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวนี้ที่มาใส่อยู่เนี่ยนะ คือไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการผ่าด้านหลังนะคะ
คือทอทั้งตัวเลยเหรอหม่าม้าเหรอ
ค่ะ คือทั้งตัวอย่างนี้นะคะ
โห
แล้วเวลาคุณใส่ปกติกระโปรงอย่างนี้เขาต้องล็อกไอ้เขาต้องผ่าข้างหลัง
นิดนึงใช่ต้องมี
มาไม่มีการผ่า เพราะถ้าผ่าแล้วเราก้มลงมาอย่างเงี้ย แล้วเห็นร่องอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่สวยเนาะไม่เนียบเนาะ
ไม่ไม่เรียบร้อยด้วย แล้วก็อย่างเราเนี่ย ขาก็ไม่สวยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เนี่ยเราตัดต่อตรงนี้นะคะ
ตัวนี้หม่าม้าก็ใส่สวย
ใส่เสื้อตัดต่อตรงนี้ แล้วคลอนของมาม่านี่นะเสมอกันหมด
ค่ะ
เนียบมากเลย แล้วกระโปรงของมาม่าเวลาทำมาเนี่ยขายดีมากนะนานๆทำมาทีนึง
อือหือ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้างนะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกหรือว่าที่ช็อปนะคะ สวย
ใช่
แล้วกระโปรงของมาม่าใส่กับเสื้อตัวไหนก็สวย แล้วเสื้อของมาม่าทุกตัวนะ
ค่ะ
อยากให้ซื้อเก็บไว้ วันนี้มาม่านำมาเนี่ยนะที่มีปกเนี่ยนะคะมี
เสื้อเหมือนกันเลย
มีปกนี้นะคะ
หนูใส่มาเป็นแบบสูท
เป็นแล้วก็มีจิตรดา
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยโชว์มีปกต้องซื้อตัวนี้
อือหือ
แบบเป็นทางการต้องมีจิตรดา
ค่ะ
ต้องมีนะคะแล้วถ้าเผื่อเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ
ค่ะ
มีทันตะวันกับคาร์เนชั่นนะคะ
เอส เอส วี
สองตัวนี้ต้องซื้อ แล้วก็มีอีกลายหนึ่งที่เหลือให้สองตัว อันนั้นไม่ได้เชียร์เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเกิดเชียร์ไปแล้วไซส์ไม่มีนะคะ
จะหมดแล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช็คดูว่ามีไซส์อะไรใส่ได้รีบสั่งเลยนะคะ
มันก็จะหมด ค่ะ
ลายสวยเป็นพิเศษ ลายของมาม่าคือใครใส่แล้วนะเห็นต้องตะลึงว่าไปซื้อผ้าลายอย่างนี้ในชั่วโมงนี้ได้ยังไง
ตัวนี้สวยจัง กล้วยหอม
แล้วในราคาอย่างนี้อ่ะ
ถ้าไม่ใช่หมาม่าหนูบอกเลยคุณผู้ชมอะหลายท่านดูช่วงเนี้ยที่เราต้องไว้อะไรใส่ชุดดำใส่ทำงานอะไรต่างๆ
ไม่มีทาง ค่ะ ถูก
รอเป็นเดือนสองเดือนแต่ของมาม่าพร้อมนะคะ
ค่ะ
เลยสุ่มไปเลยว่าขึ้นไหม ให้โดนเนื้อพลอยนะคะ
อ่าเก้าโมสเกล
อ่า สุ่มได้เลย
เอาข้างล่างบ้างดีกว่าข้างล่างบ้างข้างล่างบ้าง
อ่าได้ คือเราไม่มีปลอม ดังนั้นเราจึงกล้าให้พิสูจน์จิ้มเม็ดไหน
โอ้
ดังเม็ดนั้น
อ่ะอันนี้บ้าง อันนี้บ้าง
เป็นไงคะ
โอ้
ทุกเม็ดค่ะ
อ่ะข้างบนบ้าง เดี๋ยวจะหมกเม็ด เดี๋ยวจะหมกเม็ด
ใช่ เราไม่กล้าที่จะหมกเม็ด ต้องเป็นแท้ทั้งหมด
โอ้โห คุณผู้ชมทับทิมแท
เพราะเราต้องได้
้
ใช่
หนึ่ง